สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู้ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมกับพ่อใหญ่ มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงว่ากันว่า โอ้ยมีกระแสกันให้ได้เว้าถึงอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าเพลงจบแบบบ่เท่มีศิลปิน หลากหลายคนนำไป cover กันจนว่าทั่วฟ้าเมืองไทยเนาะพี่น้องจนกลายเป็นกระแส
มือเจ้ากินดองไอายสิห้องใส่งานว่าผู้หญิงคนนั้นเคยทำให้เสียใจ
เอาเมื่อ นี่เจ้าสิห้องโอ้ย แม่นนี่หยังอีก เศร้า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 
ไปยัง
เขาแหงยากกันอยู่นี่
ผู้ใดยากกับไผอีก
นี่ล่ะเพลง cover นี่ล่ะ
เอ้ายากที่หยัง
เกิดเป็นดราม่าเป็นกระแสอีกแล้ว
มามาอีกแล้ว
มามา
ดราม่าอีหยังอีกผู้ใหญ่
โอ้ย หลายๆคนมีคนเข้าไปคอมเมนต์
ว่า
ว่าอันมั่วไป cover ร้องดีก็ต้นฉบับ
เพลงใด
จบแบบบ่เท่ของบอสโจยมนิลเนี่ย
อ๋อจบแบบบอเทบอโจยมนิน
แมน
โอ้โอ้โอ้เพราะว่าบอโจยมนินเพิ่นให้ศิลปินหลายๆค่ายเนาะ
อืม
อันนำไป cover
เออ
แล้วที่นี่ก่อนหน้านี้เขาก็เอกข่าวพระเอกตั้มต้องรักอดีตพระเอกของปฐมบันเทิงศิลป์เราก็เคยที่สิเอ่อนำไป cover คือกันได้เพลงนี่แต่ว่าบ่บ่รู้ว่าเพิ่นปล่อยเพลงออกมาไป
แมน อืม
แล้วล่าสุดนี่ มอสกาฬสินธุ์บอกพ่อใหญ่ที่เพิ่งปล่อยออกมา
เออนี่แหละข้าวนี่แหละนี่กำลังเบิ่งอยู่นี่
อืม
เออ
มอสกาฬสินธุ์เอาเพลงนี้ไป cover หัวตะปล่อยออกมาได้สองชั่วโมงดราม่าแล้ว
แมน เออ
ปู๊
ที่แรกนั่นจังซี่
ขอปวดหัว
มอดกาฬสินธุ์นั่นได้ออกมาโพสต์ก่อนที่แรกก่อนสีดราม่านั่น
เป็นหยัง อืม อืม
อ่า ผมขอบคุณบอส หรือว่านุ่มโจยมนิลนามวงศานี่แหละ
อืม
ผู้นำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เมตตาให้ผมได้นำเพลงจบแบบบ่เท่
ค่ะ
อ่ามาลองในรูปแบบ cover ขอบคุณทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่าผมตกใจเลยกับยอดวิว ปังมากว่าจังสันซามอดว่าเนาะ
อืม เกินคาดติ
เออเพิ่งปล่อยไปมันเกินคาดอีหลีพลังความรักความเมตตาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุดยอดอีหลีครับพนาวา
แฟนคลับเพิ่นหลาย
เออ บ่มีหยังสิตอบแทนพี่น้องนอกจากเสียงร้องที่ว่ากันว่าตั้งใจร้อง ทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดขอบคุณเฮียเพชรสหรัฐ ผู้ประพันธ์
ผู้แต่งเพลง
เออผู้เขียนบทเพลงนี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ที่จริงกับบ่มีหยังแล้วเนาะ
เอามันก็ดีละตัวมันสิเป็นหยังหั่นมันสิมาดราม่าอีหยัง
เออ บัตรที่นี่มันบ่แล้วซ้ำนี่บัตรที่นี่
เออ เป็นหยังอีก
หลังจากหันมาอีก
อืม
เออแม่นบ่ล่ะ ก็ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์ อืม
คอมเมนต์อีกแล้ว
คอมเมนต์อีกแล้ว
เมื่อวานข้อยก็เว้าเรื่องคอมเมนต์ไปเด้เมื่อวาน
เออ คอมเมนต์ใส่หูจักบ่
คอมเมนต์ใส่
ไอ้ใต้ ใต้ไอ้ไอ้
ใต้คลิปวิดีโอ
ใต้คลิปวิดีโอของมอสกาฬสินธุ์ที่ cover นั่น
โอ
เออ้ ว่าจังไดหูจักบ่
ว่า
เออร้องดีกว่าเจ้าของเพลงค่ะ เจ้าของเพลงร้องแล้วฟังบ่ฮู้เรื่อง
ลองฟังบ่ฮู้เรื่องเอา
เกินไปหัวหน้า
เอามันก็เกินไป เกินไปหัวหน้าคือเขาว่าเนาะ
เออ
อันบัดนี้อันเป็นหยังคือสิฟังบ่ฮู้เรื่องบอสโจเราร้องภาษาเขมรบ่คือฟังบ่ฮู้เรื่อง
อืม อืม
สันว่าบอสโจร้องบ่ฮู้เรื่องผู้เอาไป cover คือร้องฮู้เรื่องคั่น
อืม
เป็นจังได้
โอ ย มันกะ มันกะแล้วแต่คนมักเนาะคือพ่อสมัยตั้งแต่กี้
อืม
เออ กูไปลอกการบ้านเขาอันโตข้างๆแหมเอ้ยลอกกันขอสอบโตข้างๆ
เออ อืม
เออ ผู้เขาเรียนจริงเนาะ
อืม
มึงเสียปะ
อืม
เรียนจริงๆสู่กูกับว่าได้
เป็นหยัง
ว้ากูได้หลายกูว่าเนาะ
<laughs>
เออ กูลอกผิดสองขอวะกูถือเฉย เออ แต่ว่ามองมันสีดามากคักบัดนี้
เป็นหยัง
กูลอกมาซื้อเขา อ่อนซ่อน เออ
ลองมาซื้อ
ลอกมาซื้อคุณครูถาม
อืม
เอ้า คือมีวิทูลสองคนพะนะ
อืม
โอ้กูหนาล่าเลยเหลือซ้ำนี่ละกู
อืม
เปลือกได้เปลือกดี
ปึก แต่ว่าหังได้คะแนนหลายกว่าเขา
ได้หลายกว่าแล้วกูลอกผิดกันยังวะ
โอ้ยผู้ด่ามาก็ได้เนาะพี่น้อง
เออนั่นละ บอเออ เอาบอที่นี่ทางมอดกะกะพ่อตั้งสี่ก็เลยได้ส่ง
มันก็เลยเกิดความบ่สำบายใจเฮ็ดให้ศิลปินนี่ล่ะเพิ่นว่าเฮ็ดให้ศิลปินบางเทื่อเขาเกิดความขุ่นข้องหมองใจกันเด้
เออ เออ
แต่ว่าทางด้านของมอสกาฬสินธุ์นี่เพิ่นก็เพิ่นก็สิบ่สำบายใจนั่นล่ะเพิ่นก็เลยได้ออกมาโพสต์เนาะ
อืม อืม อืม
เพิ่นก็เลยว่าอั่นผมให้เกียรติบอสโจครับนะคะ
อืม
ต้นฉบับก็คือต้นฉบับครับ
อืม
ผมก็ร้องในเอกลักษณ์ของผม
อืม
ต้นฉบับของบอสเพิ่นก็ม่วนแบบของบอสเพิ่นนะคะ
อืม อืม
อย่าเปรียบเทียบเนาะครับ
อืม
ม่วนทั้งสองเวอร์ชันครับ แล้วก็เพิ่นก็
แมน
คือจังว่าขอบคุณจังซี่แหม
เออบัดที่นี่บอสโจว่าจังไหนฮู้จักบ่
นี่ล่ะพี่น้อง วางใด
ได้ออกมาเว้าหยังบ่
บัดนี้อั่นบอสโจแล้วก็ว่าไปโทษโปรดิวพุ่นแล้ว
ฮะ ฮะนี่บ่
โปรเออโปรดิวเซอร์ทนายเอพุ่นแล้วเพิ่นว่า
เออ หลังจากหันมาตามมาที่ติดเลยคือ
เออ
โพสต์ของบอสโจยมนิลนามวงศา
อืม
แต่ว่าบอกก่อนว่า อันนี้คือเพิ่นกะขำๆเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
บอสโจก็เลยบอกว่าจังไหนล่ะ
บอสโจเราก็เลยว่าอันเอ่อโปรดิวเซอร์เนาะ
อืม
จบแบบบอสเททนายเอ เจ้าปล่อยออกมาให้คนฟังได้จังใดเป็นฮอดต้นเป็นฮอดเพลงต้นฉบับ
อืม อืม
แล้วคนฟังบ่ฮู้เรื่อง คนร้องก็ร้องไปตามประสา โทษโปรดิวเลยครับ
อืม
ปล่อยออกมาได้จังใดเฮ้ยเนาะ
มันสิเป็นย้อนทนายเอ อีหลีบ่ เนาะ
ข่อยว่ามันบ่มันบ่เป็นย้อนทนายเอ มันบ่เป็นย้อนเพชรสหรัฐ
อืม
มันบ่แม่นย้อนมอดกาฬสินธุ์
อืม
บ่เป็นย้อนบอสโจยมนิลดอก
อืม
มันเป็นย้อนหยังฮู้บ่มันเป็นย้อนอันผู้ฟัง
อืม
อืม ฟังแล้วก็ก็บ่ก็บ่อันนี้แหมฟังแล้วบ่ฟังซื่อๆนะ
อืม อืม
มาเขียนมาขีดมาเขียนจังซี่ล่ะเพิ่นว่าเอ้
เออเราก็อยากแสดงความคิดเห็น
ยเนาะ
ก็คือว่าก็บ่มีหยังดอกขำๆก็บ่ได้รุนแรงอิหยังดอกหว่าแต่ว่า
อืม อืม แต่ว่ามันก็เป็นการให้เกียรติกันเด้อพี่น้อง
อ่าถ้า เออให้ใครเกียรติกันจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
คิดเพิ่นคิดเบิ่งใจเพิ่นใจโตคือมีคนมาว่าจังซี่ล่ะ ว่าหันจะว่าข่อยร้องเพลงม่วนบ่
หือ
จะว่าข่อยร้องเพลงม่วนบ่ว่าหัน
เอาพอได้อยู่เด้
เออจังซี่แน่จังซี่มันเป็นการให้เกียรติข่อยเด้แสดงว่าเจ้าให้เกียรติข่อยเด้
เออ เออ
เออนั่นล่ะคนเฮาอยู่นำกัน เจ้าอยากได้เกียรติจากข่อย เจ้าก็ต้องให้เกียรติข่อยก่อนจังซี่แหม
อืม เดือนหน้าเงินบ่ออกเด้อ
หืม
เงิน YouTube เฮาบอกได้เดี๋ยวนะ
เอาไปยัง
กูสิหักส่วนของมึงไว้
เอาไปยัง
กูสิเอาไปอัน อันเฮ็ดซิงเกิลให้มึง
ซิงเกิลหยัง
ซิงเกิลนี่ละเดี๋ยวสิมีเพลงให้เดี๋ยวสิติดต่อทนายเอกก่อนให้มันเพิ่นแต่งเพลงให้มึง เดี๋ยวห้างเทียมมึงดังกูสิได้ขอมึงจังหน่อยแน่
โอ้ข่อย
<coughs> แต่ว่าให้มึงลงทุนเอานะ
เอา
อืม
ข่อยบ่ออกก็ได้พ่อใหญ่ <laughs> ข่อยบ่ออกดอก
เป็นหยัง เออนั่นล่ะบัดที่นี่ <coughs> หลายๆคนก็ว่าเพลงจบแบบบ่เท่นี่ก็ถือว่าม่วนเด้ เออคือว่าพ่อใหญ่ก็ซ้อมไว้แล้วซ้อมไว้ถ้าร้องใส่สงกรานต์แล้ว
ก็ม่วนแหละเนาะ อืม
บัดยามพ่อหมู่พ่อพวก <coughs> มันเป็นจังซี่
จังได
บางเที่ยเนาะ หมู่พวกก็คบบ่ได้เด้
เป็นยังไง
ฮะ
เหาะบ่พ่อใหญ่
เนาะอันแล้วปีกายปีก่อน
เออ
เอาสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องยามเฮาร้องเพลงคาราโอเกะเนาะเฮาบ่ได้เฮาบ่ฮู้เด้อว่าเสียงเฮาม่วนบ่ม่วน
อืม อืม
เฮาก็ถ้าฟังคนที่รอบข้างเขาว่าเนาะ
อืม
บัดที่นี่ไปยามใดหมู่ตั้งโอ้ยย่อใส่ว่าซั่นว้ายหมอมึงสุดยอดเลย
อืม
เออกูว่ามันเปิดแผ่นเอาแล้วเฮาก็อัดเต็มที่เป็นบ่ล่ะเฮาก็บ่แม่นว่าถึงบางย่องแต่ว่าเฮาบ่ได้ยินเสียงเจ้าของกันแหม
อืม อืม ก็บ่รู้ล่ะพ่อใหญ่จะว่าม่วนบ่ม่วนล่ะนี่ข่อยเบิ่งข่อยเบิ่งอยู่นี่ล่ะข่อยเปิดมาเบิ่งอยู่นี่ล่ะข่อยเพิ่นว่ามันบ่มันฟังบ่ฮู้เรื่องเนาะข่อยก็เลยว่ามีฟังบ่ฮู้เรื่องปล่อยออกมาได้สองสัปดาห์
อืม อืมอืม อืม
ยอดวิวพี่น้อง สองจุดสี่ ล้านสองล้านกว่าแสดงว่าหมู่เขามาฟังสองล้านกว่านี่บ่มีผู้ใดฟังฮู้เรื่องเลยบ่
อย่าว่าจังซั่น
ฮะ
ตะกูกับ สองพัน แล้วเด้ออยู่หั่น
ฮะ
แต่ตะกูกับ สองพัน แล้วอยู่หั่น
เออแสดงว่ายอดยอดเขาชมนี่สองล้านกว่านี่บ่มีผู้ใดฟังฮู้เรื่องเลยบ่พวกเจ้าเขามาฟังจังไดพวกเจ้าฟังบ่ฮู้เรื่องซั่น
บ่ เรื่องนี้เฮาต้องโทษบอโจ
เป็นหยัง
บอโจต้องไปเรียนร้องเพลงมาใหม่
อืม
เออ
ข่อยว่ามันบ่เป็นย้อนบอสโจดอก
เป็นย้อนหยังอีก
มันเป็นย้อนผู้ฟังนี่ล่ะอืม
<laughs> เอา
มื้อวานนี่ มื้อวานนี่ มื้อวานนี่ดราม่าลูก
เออ
เออดราม่าอุ๋งอิง
เออ
ว่าอันอิหยังก่อบอสโจเพิ่นก็อุตส่าห์เนาะอุตส่าห์รับเชิญศิลปินค่ะยักษ์ใหญ่แกรมมี่โกลด์พี่เวียงนฤมล
เออ เออ อืม
มาบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาคืนกำไรให้ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออ
ได้เบิ่งได้ชมกัน
เออ
เออล่ะกลับไปดราม่าเพิ่น
อืม
เออพ้องตาพี่เวียงนฤมลขึ้นไปร้องบนเวทีกับน้องหญิงกับว่าเทียบกันไม่ได้หรอกพะนะ
คนละชั้นกัน
ลูกคอคนละชั้นกันพะนะ
อืม
โอ้ยเนาะ
ผู้เว้ากับบ่อันกับฟังเจ้าของร้องเพลงจักเที่ยบ่
อืม แม่นสั้นใดสันเดข่อยก็เลยงงว่าสั้นใด
ก็สิบ่ร้องเฮ้ยแม่นจังซี่บ่
บ่ลูกคอคนละชั้นแหมมันมันสั้นใดกับสั้นใดสันเด
บ่เฮ้ยแม่นจังซี่บ่เฮ้ยแม่นเวียงเฮ้ยแม่นเวียงยืนอยู่อันภาคหนึ่งของเวทีบ่แล้วหูยิงอยู่ทั้งต่ำจังซี่บ่
เป็นจังใด อ๋อ อ๋อมันอยู่คนละสั้นจังซั่นบ่
เออคนละชั้นกันจังซี่แหม
เออนั่นล่ะพี่น้องศิลปินแต่ละคนก็บ่แม่นว่าสิเสียงคือกันตั้งแต่เกิดมาหน้าตามันก็บ่คือกันเนาะสิให้ซุคนเสียงคือกันถ้าสั่นมันสิมี
อืม
ประเทศไทยมีศิลปินผู้เดียวส่วนตัวแม่นบ่คั่น
แม่น
สั่นว่าเสียงคือกันเมื่อเสียมีหยังตามันก็เป็นคือล่ำนี่ล่ะล่ำทำนองขอนแก่นสารคามกาฬสินธุ์มันก็คนละทำนองไปจังซั่นล่ะพ่อใหญ่
อืม ว่าบ่โจคักแล้วเจอซอดนุช กูหัวบ่ขึ้นเลยอีหลีว่าซ้อซ้อถ้ามีโอกาสสิไป featuring นำอยู่ดอก
บ่ แต่ว่าเราน่ารักเด้ข่อยเข้าไปมื้อเช้าข่อยเข้าไปเบิ่งที่แรกน่ะบอสโจแล้วก็แอบแล้วก็คือว่าเราก็กันหัวคักอยู่เด้
เออ
บัดทีนี้ข่อยคิดพ้ออันนั้นข่อยไปเห็นใน TikTok เนาะใน TikTok อันผัวกับเมียร้องเพลงคู่กันนั่นแหม
เออ เออ
ผู้ผัวก็เสียงดีดี
เออ
อีหยังก่อเพลงอีหยังก่อนอันนั้นลุงสุกเล่าร้องแหมเพลงอีหยังก่อ
เออ อันอัน
อันนั้นเลวตากับลีลาวดีบ่
อันเรวตะ เออ
พอเลวตาก็เสียงดีดีขึ้นมาเสียงปานพระเอกหมอลำติพ้องแต่ผู้เมียขึ้นมานี่ <laughs> ไหลไปคนละทางนั่นล่ะพี่น้องพรสวรรค์ของแต่ละคนมันก็บ่คือมันก็บ่คือกัน
พ่อใหญ่ร้องบ่ถือขี้เลยเด้อีหลี
ข่อยว่าอยู่ดอก
เสียงบ่ถือขี้เลยคือร้องบ่ไปน้ำดนตรีเลยมันต่อก็ร้องคาราโอเกะนี่
อืม อืม มันมันบ่แม่นอันร้องบ่ไปนำดนตรีดอก
ว่ามันหมาอะไรว่ากูเฝ้า
ดนตรีบ่ไปนำเจ้า
กูเฝ้าอะไรคือสิเป็นจังซั่นบ่เอาจังซั่นล่ะเด้อพี่น้องเด้อก็บ่มีดราม่าอีหยังดอกก็เป็นอารมณ์ว่านั่นล่ะ
ขำๆซะพี่น้องเออคิดซะว่าเป็นเป็นขำๆก็ให้กำลังใจให้กำลังใจต้นฉบับคือเก่านั่นล่ะแล้วก็ให้กำลังใจผู้นำไป
ก็ประมาณนั้นล่ะขำๆซะไป อืม อืม
cover คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง
อืม
บอสโจยมนิลเสือว่าเราเสือเราสิมาฮอดมื้อนี้เราหนักกว่านี้เราก็พอมาแล้วล่ะข่อยเคยเห็นตอนอันอีหยังก่อจบแบบเท่ๆนั่นแหม
อืมเอาล่ะมันขำ
เอาบ่เอาซ้ำโอ้
เออเอาซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้องที่ฟ้าวแปลงว่าค่อยเขาคอกบ่บ่
เจ้าคือ คิ้วหล่อเลย
เออเบรกลากล้อเลยเออซ้ำนี่สำหรับมื้อนี้จากลาพี่น้องไปแต่เพียงซ้ำนี้ไปต่อกันคลิปสองแล้วกันสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
เบรกข่อยแห้งโพด ขอบคุณค่ะ